มางานไทยนะคะ วันนี้สาวสวยด้วยนะจ๊ะ สาวสวยนะจ๊ะ นี่ ข้าวเหนียวค่ะ ปลารสเป็นกระทงปุ๋ยเลยค่ะปลารสเป็นถุงปุ๋ยเลยค่ะปลารส บรรยากาศข้างนอก
แสบท้องเลย
อันนี้มา เบื้องหลังค่ะ สาวสวยตักอะไรกันนี่สาวสวยเนี่ย สาวสวยตักอะไรกันเนี่ย สาวมหาสารคาม จ้า อาหารน่ากินน่าทานนะจ๊ะ คุณอ่ะเนี่ยหมดเห็นปะ
เขาไม่ให้ตามเส้นหมี่เพราะมันตั้งชีวิตยืนยาว เก่งเก่ง อะไรคะ